สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรม หรืออากาศที่หายใจ หรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสงฆ์ไทยไกลโรคครับวันนี้รายการสงฆ์ไทยไกลโรคพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่องค์กรกิจการส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทยนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวกันเพียงสนุกสนุกเท่านั้นครับวันนี้เรายังมีความรู้ด้วยวันนี้เรามีอาจารย์จงจิตอังคทวานิชนะครับยืนอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของค่าน้ำนมกันกับชื่อตอนวันนี้มีชื่อว่า
ค่าน้ำนม
อาจารย์ครับตั้งแต่เด็กยันโตจนป่านนี้เนี่ยปรินก็ได้ยินพ่อแม่ลุงป้าน้าอาบอกตลอดเลยว่าให้ดื่มนมเยอะๆทีนี้ปรินอยากจะทราบครับว่าการดื่มนมนะครับให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างครับ
แน่นอนค่ะปริ้นเนี่ยเกิดไม่ทันเพลงค่าน้ำนมใช่ไหมคะแม้วันนี้เรามี background ที่
อ่าเป็นน้องวัว
น้องวัวนะคะมันเพลงค่าน้ำนมเนี่ยซึ้งมากแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยน้ำนมเนี่ยเป็นอาหารที่มันมีคุณค่านะคะไม่ว่าจะเป็นคุณค่าโปรตีนนะคะแคลเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็วิตามิน บี อย่างปริ้นเนี่ยคิดดูนะคะเจริญเติบโตมานี่นะคะต้องใช้แคลเซียมและฟอสฟอรัสเพื่อให้กระดูกและฟัน
ครับ แข็งแรง
แข็งแรง
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะน้ำนมเนี่ยในฐานะที่เขาเป็นเครื่องดื่มใช่ไหม
ใช่ครับ
จะมีเครื่องดื่มน้อยมากค่ะที่มีความครบถ้วนในแง่ของสารอาหารหลักไม่ว่าจะเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรตและไขมันมันน้ำนมจึงเป็นเครื่องดื่มที่สามารถที่จะเติมพลังงานแล้วก็เติมสารอาหารที่มีคุณค่าให้เราได้ด้วยการดื่มเท่านั้นค่ะ
ก็สร้างความสมดุลให้กับร่างกายของเราด้วยนอกเหนือจากทำให้เราสูงแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับตั้งแต่เรามาถึงที่อสคฟาร์มโคนมเนี่ยครับปรินก็ได้สังเกตได้ว่าที่นี่เนี่ยกว้างขวางมากนอกเหนือจากน้องวัวที่มากมายแล้วเนี่ยพื้นที่ต่างๆก็มีการ
อืม อืม
จัดสรรปันส่วนที่เป็นระบบมากๆเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยปรินอยากทราบว่าขั้นตอนการผลิตน้ำนมเนี่ยเขาก็ต้องมีความซับซ้อนด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะอาจารย์ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆเนาะมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบมากมายแล้วก็
ใช่
การกระบวนการที่เป็นระบบต้องได้มาตรฐานและปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จงจิตก็อาจจะไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทั้งหมด ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งวันนี้นัดไว้แล้วค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
จริงค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จงจิตจะพาไปพบกับคุณณวนนท์จันทรประสาน หัวหน้ากองงานฟาร์มผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ ที่จะพาเรานำชมฟาร์มแห่งนี้ไปกันนะคะ
อ่ะไปเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณนว
สวัสดีคร
สวัสดี
นนท์
ับ
ครับ
นี่คือพี่นวนนท์
ใช่แล
ที่อาจารย์จงจิ้ตบอกให้ทราบเมื่อกี้นี้นะครับขอเรียกสั้นว่าพี่นนท์แล้วกัน
ว ใช่ค่ะ
ได้ครับ
พี่นนท์ครับเดี๋ยวจะขอความรู้เกี่ยวกับอสคนิดนึงพอดีวันนี้มาที่อสคก็อยากรู้เป็นพิเศษจริงๆแล้วเนี่ยอสคเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรอย่างไรบ้างครับ
ก็บทบาทภารกิจหลักของอสคก็คือการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมของประเทศ
อืม
นะครับ นอกจากนั้นก็มีบทบาทอีกบทบาทหนึ่งคือการผลิตผลิตภัณฑ์นม
อืม
นะครับ แล้วก็จำหน่ายสู่ท้องตลาด โดยเราจำหน่ายในผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่านมไทยเดนมาร์กครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่นนท์บอกว่าเราส่งเสริมในเรื่องของเกษตรกรด้วยเราส่งเสริมในด้านไหนของเกษตรกรด้วยครับ
ก็ของเราก็จะมีศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนม
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะเปิดการฝึกอบรมทุกเดือน เกษตรกรที่สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้
อืม
นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็เราก็มีบริการสัตวแพทย์ผสมเทียมที่จะคอยให้บริการกับเกษตรกร
อืม
แล้วก็เรามีปัจจัยการเลี้ยงโคนมต่างๆที่จำหน่ายให้เกษตรกรด้วย
อืม
มีจำนวนจำกัดไหมครับต่อครั้งหรือว่าในการเรียน
อืม
สี่สิบ
อืม
คนประมาณนี้ครับต่อรุ่นครับ มาฝึกแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงทุกอย่างเกี่ยวกับโคนมครับ
ที่ผ่านมานี่มีจำนวนสักเท่าไหร่ล่ะคะที่มาฝึกกันเยอะไหมคะ
ตั้งแต่เริ่มเปิดฟาร์ม สองร้อยเก้าสิบแปด รุ่น
โอ้โห
นะครับ
เยอะอยู่นะอาจารย์ครับ
ค่ะ
มาถึงฟาร์มไทยเดนมาร์กแบบนี้ครับโอ้โหเด่นตระหง่านหน้าฟาร์มเลยคือน้องวัวแดง
อืม
คำถามคืออยากทราบจากพี่นนท์ว่าทำไมต้องเป็นวัวแดงมาโดยตลอดนะทำไมไม่เปลี่ยนเป็นน้องขาวน้องดำอย่างอย่างข้างหลังบ้างครับ
อาชีพการเลี้ยงโคนมเนี่ยเราถือว่าเป็นอาชีพพระทาน
อื
ก็คือ
ม
ในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
นะครับ ท่านได้ทรงเสด็จมาที่ฟาร์มโคนมแห่งนี้
อืม
พร้อมกับพระเจ้าเฟเดริกที่เก้าด้วยมาเปิดฟาร์มโคนมแห่งนี้
ได้ยินค่ะอืม เคยดูด้วยแหละเออดูรายการค่ะ
ครับเราก็ถือว่าเป็นอาชีพพระทาน
อ
นะครับ แล้วมีการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมแบบมีแบบแผนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ืม อืม ค่ะ
ซึ่งที่มาของวัวแดงเนี่ยเริ่มแรกเรามีการนำเข้าวัวเรดเดน ซึ่งมีสีแดงนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
จากประเทศเดนมาร์ก
นั่นเอง เห็นไหมเออ
เข้ามาที่นี่
ที่รู้แล้ว
ซึ่งเป็นตัวเมีย สามสิบเก้า ตัว แล้วก็
โอ้โฮ
ตัวผู้นะครับหนึ่งตัวครับ เพราะงั้นก็มีการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์มาเรื่อยๆ
อืม อืม
จน
อืม
จนปรับปรุงพันธุ์เป็นพันธุ์ขาวดำเนี่ยที่เรานิยมเลี้ยงในปัจจุบันนี้
อ๋อโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนาะ ไหนๆเราก็มาถึงฟาร์มนี้แล้วนะคะ
ครับ
เราให้คุณนนท์พาเราไปชมฟาร์มกันหน่อยดีไหมคะ
อ้าวดีเลย
นะ
ได้เลยครับ ยินดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดที่เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เราเรียกว่าคอกลูกโคครับ
แล้วเรามีวิธีการจัดการเลี้ยงดูเขายังไงครับ
สำหรับการเลี้ยงดูเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ที่จะมาให้คำตอบว่าเราเลี้ยงดูลูกวัวเรายังไง
อืม
ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ พี่ชัยครับซึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ซึ่งพี่
สวัสดี
ะ
ชัยเป็นนักสัตวบาลครับที่ดูแลวัวที่
ครับ
อืม
ที่ตรงนี้ครับ
อืม
ครับ
พี่ชัยครับ ตอนนี้เนี่ยลูกวัวเนี่ยส่วนใหญ่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อก็ที่คอกนี้จะเลี้ยงตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึงหนึ่งปีนะครับ
อืม
กินนมน้ำเหลืองจากแม่โคนะครับ จนอายุสามเดือน นะครับถึงจะหย่านม
อืม อืมอืม
ระหว่างนั้นนะครับ เราจะมีการให้อาหารข้น ซึ่งเป็นอาหารอย่างนี้ อาหารเม็ด
อ๋อเนี่ยอาหารข้น
อ๋อเป็นอาหารเม็ดอย่างนี้
นะครับ ฝึกให้เขากินให้เขากินตั้งแต่อายุหนึ่งสัปดาห์
อ๋อ
เสริมอาหารหยาบซึ่งเป็นหญ้าแห้งนะครับเริ่มเสริมช่วงอายุหนึ่งเดือน
แล้วอาหารที่แม่วัวกินอย่างเงี้ยครับ เป็นอาหารประเภทไหนครับ แล้วก็จะส่งผลกับนมวัวที่ออกมามากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าส่วนในส่วนของแม่วัวแล้วนะครับจะที่ฟาร์มเราจะใช้เป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับคืออาหารผสมเสร็จจะผสมทั้งอาหารหยาบในส่วนของหญ้า
อืม
ข้าวโพดต้นข้าวโพดอะไรประมาณนี้แล้วก็อาหารข้นจะเป็นพวกกากถั่วเหลืองอ่าเป็นลำเป็นปลายข้าวผสมคลุกเคล้าให้ครบโภชนะ
อืม เพราะฉะนั้นพวกนี้มีมีมาตรฐาน
แล้วนะครับ ครับเพื่อส่งผลต่อสุขภาพและ ผลผลิตน้ำนม
อาจารย์ครับ ทุกครั้งในเวลาไปเที่ยวฟาร์มโคนมเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสได้ให้นมน้องวัวเลย พี่ชัยครับ
อืม
วันนี้ขออนุญาตให้นมน้องวัวได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับเชิญเลยครับ
อาจารย์ลองด้วยกันไหมครับ
ดีค่ะ
อ่าไปครับ
เชิญครับ
โอเค เดี๋ยวรบกวนพี่ชัยแค่เท่านี้ให้พี่ชัยดูแลน้องวัวต่อ
ครับ
เดี๋ยวพี่นนท์พาเราไปดูน้ำนมโคโคนมจากที่ฟาร์มกันหน่อยครับ
ได้ครับ
และตอนนี้ครับพี่นนท์เราอยู่กันที่
โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กครับอันนี้เป็นสำนักงานของสาขาภาคกลาง
อืมอืม
ซึ่งเป็นโรงงานที่ ใหญ่ที่สุดนะครับสามารถผลิตน้ำนมได้วันละห้าร้อยตันต่อวัน
โอ้โห
ปัจจุบันนี้เราผลิตอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบตัน
ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณนนท์ช่วยเล่ารายละเอียดให้เราสักนิดได้ไหมคะว่าการผลิตเป็นยังไงกระบวนการต่างๆเป็นอย่างไรอะค่ะ
ครับ การผลิตของเรานี่แบ่งออกเป็นเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งอันนี้จะเป็นนม
อืม
ยู เอช ที ครับ และฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนมพาร์ท
อืม อืม
ในฝั่งของนม ยู เอส ที เนี่ยจะใช้อุณหภูมิสูงครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด องศา สี่ วินาที เก็บในถังเพื่อบรรจุลงในกล่องนี้
อ๋อ
อัตราความเร็วก็คือ
อืม
สองหมื่นสี่พัน กล่องต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมง
ในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยครับพี่นนท์เราผลิตแล้วก็ส่งออกไปจำนวนเท่าไหร่บ้างครับ
อืม
ผลิตวันหนึ่งทั้งประเทศเนี่ยเราผลิตอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าตันต่อวัน
อืม
นะครับสำหรับห้าโรงงานของอสคแล้วก็จำหน่ายกระจายออกไปทั่วประเทศ
โอ้อืม อืม อื
แต่งานหลักๆก็คือผลิตภัณฑ์เราก็จะเป็นนม
ม
ยู เอส ที นมกล่อง
ค่ะ
นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นนมพาร์ท
อืม
โยเกิร์ตไอศครีมอย่างอื่นอีกด้วยรวมถึงเราผลิตนมโรงเรียนด้วยเหมือนกัน
อืม
ครับซึ่งกระบวนการผลิตก็ดังที่เห็นนะครับ
อืม
เมื่อได้เรียบร้อยแล้วก็จะมาสู่การติดกล่อง
อ๋อ
นะครับที่นี่
อืม
และในทุกๆห้านาทีจะมีการสุ่มตัวอย่างกล่องนมเพื่อเก็บเพื่อตรวจคุณภาพ
อืม อืม
ว่าใช้ได้ไหม
ก็คือเอา เอานมนั้นไปบ่มไว้เจ็ดวันก่อนตรวจคุณภาพเมื่อผ่านนมที่เหลือถึงจะจำหน่ายสู่ท้องตลาดได้
มีคุณภาพดี
ค่ะ ทุกๆเท่าไหร่ฮะ กี่กล่อง
ทุกๆห้านาทีจะเก็บวันสองกล่องครับ
อ๋อทุกห้านาทีอืม
แต่เมื่อกี้ดูการทำงานซะเพลินเลย นอกเหนือจากเครื่องจักรที่ทำงานตลอดทั้งวันแล้วเนี่ยไงครับพี่นนท์พนักงานเองก็ทำงานหนักหน่วงเหมือนกัน พนักงานส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมาจากคนในพื้นที่หรือมาจากไหนบ้างครับ
นอกจากที่เราจะส่งเสริมเกษตรกรเลี้ยงวัวนมให้มีอาชีพอยู่กับท้องถิ่นตัวเองแล้ว
ครับ
โรงงานเราก็จ้างพนักงานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่นั้นๆ
เรียกว่าเป็นการกระตุ้นรายได้ให้กับคนใน่พื้นที่ด้วยนะอาจารย์ครับสุดท้ายนี้ให้พี่นนท์ฝากนิดนึงฝากถึงคนไทยเกี่ยวกับการดื่มนม
ใช ถูกต้อง
องค์การของเราคือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจที่สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เรามีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ในรัชกาลที่เก้า
อืม
ในการที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับคนไทยเป็นอาชีพที่มั่นคงนอกจากนั้นยังเป็นอาชีพที่สร้างโภชนะที่ดีสำหรับคนไทยนั่นคือปณิธานของของพระองค์ท่านซึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานตรงนี้นะครับซึ่งพระองค์มองเห็นว่านมนี้เป็นอาหารที่มีคุณค่าสำหรับคนไทยนะครับซึ่งมีโปรตีนวิตามินไขมันต่างๆพวกนี้นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์ครบถ้วนเหมาะที่จะดื่มได้ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนนะครับ
ค่ะ เราร่วมภูมิใจด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ครับอาจารย์เราก็ได้ไปเดินชมฟาร์มกันมาแล้วนะครับบริเวณรอบๆของอสคสระบุรี แล้วก็ให้อาหารน้องวัวก็ไปให้ดูมาด้วยกันแล้ว แล้วก็ยังมีการเดินชมครับว่าโรงงานผลิตภัณฑ์เนี่ยกว่าจะออกมาเป็นบรรจุภัณฑ์กล่องนมให้เราดื่มกินกันเนี่ยเขาผลิตกันยังไงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีเรื่องที่ข้องใจเกี่ยวกับนมอยู่อาจารย์ครับ อยากจะขอความรู้เกี่ยวกับอาจารย์นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนมตอนนี้เนี่ยเรามีกี่ชนิด แล้วก็แบ่งออกมาเป็นกี่ประเภทกันครับ
อาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะคุณปิ่นเพราะว่าอาจารย์รู้สึกว่าคำถามเนี้ยมันเหมาะสำหรับนมซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่ที่มีคุณค่าใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนมก็อาจจะทำให้คนหลากหลายเนี่ยคือความชอบอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เขามีผลิตภัณฑ์นมที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะช่วยที่จะทำให้การดื่มนมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ที่ดีหรือว่าเป็นที่ชอบสำหรับคนทั่วไปด้วยเช่นอันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะคะก็คือนมที่เชื่อเถอะว่า น้องปิ้นของเราเนี่ยนะคะก็คงจะต้องชอบเลยเพราะว่าเป็นนมลดไขมัน
ครับ อา
นะคะแล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์นมที่เป็นไขมันต่ำนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าพร่องมันเนยนะซึ่งตรงนี้ไขมันเนยก็จะลดลงประมาณสักครึ่งนึงเป็นผลิตภัณฑ์นมที่ตอนนี้ฮิตค่ะฮิตมากเลยนมไขมันต่ำถ้าเผื่อปิ้นไปที่ เชลฟ์หรือว่าร้านห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะรู้สึกว่าฮะทำไมมันหาซื้อยากจัง
ครับ อา
นะเพราะว่าอะไรฮะเป็นที่นิยมหรือถ้าคนที่มีความรู้สึกว่าต้องการแบบต่ำสุดๆเลยคือหมายว่าไม่ต้องการ ไขมันเลยก็มีนมที่เรียกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะเคยเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาจะมีนม
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็เรียกว่านม skim milk อันที่ประเภทที่สองก็คือนมที่ ปรับเรื่องของแลคโตสเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีคนจำนวนหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นมิตรกับแลคโตสที่อยู่ในน้ำนมแหละนะคะดื่มนมแล้วก็อาจจะมีความไม่สบายท้องสำหรับคนที่มีปัญหาเราก็เลือกนมที่เป็นเขาเขียนว่า lactose free นะคะ
อา
อันนี้ก็จะเป็นนมออกใหม่นะคะส่วนตัวที่สามก็คือว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าถ้าเราดื่มน้ำนมโคธรรมดาแบบจืดๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันมันขาดชีวิตขาดสีสันเนาะเราก็จะมีนมที่เขาเรียกว่านมปรุงแต่งแล้วแต่ลูกเล่นเลยจะเป็นนมช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่นมกล้วยยังเคยมีเลยค่ะมีขายนะครับบางคนก็บอกว่ายังไม่ไหวอยู่ก็สามารถที่จะเลือกโยเกิร์ตอ่ามันจะเป็นโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวที่เป็นเป็นความข้นๆเห็นไหมคะอยู่ในอยู่ในกระปุกแล้วก็เวลารับทานก็เป็นตักขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยแลคโตสไม่มีแล้วและแถมเดี๋ยวนี้ลูกเล่นเยอะเช่นกันอ่าเขาก็จะมีโยเกิร์ตแบบนะคะผลไม้ตางๆเยอะค่ะใช่ค่ะ
อาสอดแท่รกเข้าไป อาจารย์ครับย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดคำว่าแลคโตสบ่อยๆครั้ง
ค่ะ
อยากให้อาจารย์ขยายความนิดนึงครับความว่าแลคโตสเนี่ยหมายถึงอะไรครับ
คือในสารอาหารใช่ไหมคะมันก็จะมีโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะแล้วแลคโตสเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตอ่าเหมือนกับพวกแป้งพวกอะไรพวกนี้แต่ว่าลักษณะ
ครับ
ตัวโมเลกุลหรือว่ารูปร่างของมันเนี่ยเล็กนะคะแต่นี้แลคโตสเนี่ยเวลาที่คนบริโภคเข้าไปเนี่ยมันจะมีคนบางกลุ่มที่เขารู้สึกว่าย่อยไม่ค่อยดีก็จะรู้สึกว่าอ่ะ
อืม
มีปฏิเหมือนมีปฏิกิริยากับแลคโตสได้ก็เลยจะเป็นสิ่งที่คนพูดบ่อยๆแต่ที่จริงแล้วเนี่ยค่ะแลคโตสเนี่ยเป็น คาร์โบไฮเดรตหรือว่าเป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราต้องการเนาะแคลเซียมสำหรับกระดูกและฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ทีนี้พูดถึงพาสเจอร์ไรซ์กับสเตอริไลซ์อาจารย์พาสเจอร์ไรซ์คืออะไรครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็คือพาสเจอไรซ์หมายความว่าอย่างนมอะค่ะที่เรามารับประทานเนี่ยนะคะจะไม่รับประทานนมดิบอันนี้ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่ามีกระบวนการผลิตใช่ไหมคะนมจากเต้าเรารีดมาใช่ไหมคะแต่เมื่อรีดมาจากเต้าปั๊บไม่ใช่ว่าเราเอาตรงนั้นไปดื่มเลยไม่ได้วันนี้เรามาดูการผ่านกระบวนการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในขั้นตอนหนึ่งก็คือว่าน้ำนมนั้นจะถูกนำไปผ่านความร้อนเพื่อช่วยให้มันมีความปลอดภัยเนื่อง
ครับ อืม อืมก็คือฆ่าเชื้อก่อนนั่นเองอ๋อ
ใช่เป็นการฆ่าเชื้อเป็นการผ่านความร้อนเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่ามันมีเชื้ออะไรอยู่หลายอย่างเราต้องการฆ่าเชื้อที่มันเป็นอันตรายระดับของการที่จะฆ่าเชื้อนั้นมีประมาณสัก สองถึงสาม ระดับด้วยกันนะคะอย่างนมพาสเจอไรซ์ที่พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นการผ่านความร้อนประมาณสัก
ครับ
หกสิบห้า องศา สามสิบ นาทีก็นานนะคะสามสิบ นาทีเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยนมพวกนี้ซึ่งมันนมพาสเจอไรซ์ปั๊บเนี่ยเนื่องจากเราฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิที่ไม่สูงมากนัก
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เก็บได้ไม่นานเพราะฉะนั้นนมพาสเจอไรซ์เนี่ยจำเป็นที่เมื่อเขาผลิตแล้วเนี่ยเขาต้องเก็บในที่เย็น
อืม
นะคะประมาณ สองถึงห้า องศา
อืมแล้วถ้าเป็น
ค่ะ
sterilize ล่ะครับ
sterilize เนี่ยจริงๆมันเป็นการกระโดดไปสู่นมที่ต้องเหมือนกับเราเอานมมาต้มเดือดนั่นแหละนะคะมาต้มเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเนี่ยยี่สิบนาที
ครับ
นะคะเรียกว่าโอ้โหเดือดกันจนกระทั่งนมเนี่ยค่ะมีความเหมือนกับว่าจากนมขาวๆเนาะที่เราเห็นเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับสีครีมครีมนิดนึงเนื่องจากมันถูกความร้อนเยอะ
ครับ
แล้วนมพวกนี้ค่ะมันดีตรงที่ว่ามันเก็บได้นานมากเลยค่ะเก็บได้เป็นปีแต่ว่าเขาจะบรรจุอยู่ในกระป๋องแต่ถ้าเผื่อว่าตรงกลางระหว่างนมพาสเจอไรซ์กับนม sterilize เนี่ยมันมีตรงกลางที่เรียกว่านม ยู เอช ที
อื
อ่าตรงนี้ค่ะก็จะมีคนที่เขาคิดประดิษฐ์วิธีการว่าเอาละเราใช้ความร้อนเยอะแต่สั้นแป๊บเดียวเองค่ะเป็นหลักวินาทีอะค่ะประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาแล้วก็
ม
ประมาณสี่วินาทีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะต้องมีกระบวนการทำให้นมเนี่ยมันผ่านความร้อนจำนวนนี้แล้วฆ่าเชื้อได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะคะแล้วเราก็จะบรรจุกล่องนมพวกนี้ค่ะเก็บได้นานแล้วก็มันไม่ต้องมาเก็บใส่ตู้เย็นนะนี่ก็เป็นข้อดีระหว่างนมพาสเจอไรซ์กับนม sterilize ซึ่งแบบว่าเราก็รู้สึกแบบมันมันเกินไปเราอยากจะดื่มนมที่มันไม่ต้องผ่านกระบวนการร้อนอย่างร้อนแรงใช่ค่ะ
พอดีพอดี ซึ่งอันนี้ก็ ยู เอช ที ก็คือเป็นตรงกลางระหว่างพาสเจอไรซ์และก็สเตอริไลซ์นะครับ
ใช่ ค่ะค่ะ
แต่ทีนี้มันก็ยังมีคนที่เขาแพ้นมวัวอาจารย์สาเหตุที่แพ้นมวัวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับอาจารย์ครับ
คือจริงๆเรื่องถ้าแพ้จริงๆนะคะจริงๆคำคำนี้มันมีคล้ายๆเหมือนสองความหมายด้วยกัน ก็คือว่าถ้าแพ้จริงๆเลยแท้ๆเลยเนี่ยค่ะมักจะเป็นตั้งแต่เด็กๆอ่า
อาใช่ๆ
ถ้าพวกนั้นเนี่ยคือคุณต้องไปพบแพทย์นะคะอ่าพบแพทย์เสร็จปั๊บคุณหมอรักษาคุณหมอต้องวินิจฉัยก่อนใช่จริงนะอ่าใช่แพ้นมวัวปั๊บเนี่ยหมอก็จะสั่งหรือว่าให้ รับทานอาหารนมซึ่งเป็นนมพิเศษสักระยะหนึ่งเช่นห้าขวบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะหายแล้วค่ะเขาจะไม่แพ้ละคือโตขึ้นเนี่ยก็จะมีน้อยเปอร์เซ็นต์ที่ว่ายังคงเป็นอยู่ตลอดชีวิตไอ้ความหมายของแพ้นมวัวเนี่ยซึ่งคนทั่วๆไปใช้กับผู้ใหญ่คือเขาก็ใช้คำว่าแพ้เหมือนกันแต่จริงๆไม่ใช่แพ้ค่ะมันเป็นการเรียกว่าขาดน้ำย่อยอ่ะโดยเฉพาะผู้ใหญ่แล้วก็คนเอเชียคนไทยนะคะจะรู้สึกว่าอึดอัดแน่นท้องอ่ะมีแก๊สหรือบางทีเนี่ยก็ท้องเสียได้ดังนั้นเนี่ยก็จะ
อืม อืม
ทำให้หลายๆคนก็เลยก็เลยถอยหลังแต่ที่จริงอ่ะถ้าเรารู้ปัญหานะคะแก้ได้ค่ะคือลองดื่มครั้งละน้อยๆครั้งละสักครึ่งแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแล้วก็อึดๆนิดนึงอย่างเช่นทำสักซ้ำๆพวกน้ำย่อยพวกนั้นน่ะมันจะถูกเรียกขึ้นมาได้อ่ะสมมติไม่ work ก็ยังมี option อื่นนะคะก็คือตอนนี้มันมีนมที่เขาเอาแลคโตสเนี่ยออกไปนะคะเราเรียกว่า lactose free ซึ่งนะคะซึ่งจะเป็นนมที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ขาดน้ำย่อยพวกนี้ค่ะขาดน้ำย่อยแล้วก็เคยดื่มนมแล้วอึดอัดท้องเนี่ยพอลองมาดื่มนม
อาครับ
lactose free จะไม่มีปัญหาเลยหรือเลือกบริโภคโยเกิร์ตได้โยเกิร์ตแบบตักอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวแลคโตสเนี่ยมันจะถูกหมักด้วย แบคทีเรียและแบคทีเรียนั้นนะก็เปลี่ยนแลคโตสให้เป็นกรดแลคติกซึ่งหมายความว่ามันมีความเปรี้ยวถ้าดื่มหรือว่าบริโภคโยเกิร์ตปั๊บเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของ
อืม
ขาดน้ำย่อยแลคโตสตรงนั้นก็จะไม่ไม่ไม่เป็นประเด็นค่ะ
นะครับใครที่แพ้นมวัวก็ลองเอาวิธีที่อาจารย์แนะนำนะครับไปลองปรับใช้ดูได้ส่วนคำถามนี้ครับอาจารย์เป็นคำถามที่เหมาะกับรายการเราแล้วก็เป็นคำถามที่เป็นประเด็นมากๆสำหรับสงฆ์ไทยไกลโรค
ค่ะ
ก็คือว่านมเนี่ยครับอาจารย์ถ้าสมมุติว่าเราจะนำไปถวายพระสงฆ์
อืม
นมในรูปแบบไหนหรือนมในลักษณะแบบไหนที่จะเหมาะกับพระสงฆ์ครับ
ค่ะก็คือจริงๆเนี่ยพระสงฆ์ของเราเนี่ยตัวอาหารที่มีการถวายท่านเนี่ยมันไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่อ่ะแล้วโครงการสงฆ์ไทยไกลโรคเราเนี่ยก็ได้ได้ทำการวิจัยค่ะแล้วก็พบว่าพระสงฆ์ไทยเนี่ยฉันอาหารแล้วก็ปริมาณโปรตีนเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยเยอะค่ะประมาณแค่สี่สิบกรัมต่อวันซึ่งผู้ชายไทยเนี่ยจะประมาณหกสิบเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าของพระสงฆ์เนี่ยแค่สองในสามเท่านั้นเองแล้วปริมาณแคลเซียมเนี่ยที่พระสงฆ์ได้รับเนี่ยประมาณสักสามร้อยมิลลิกรัมซึ่งจะคิดเป็นแค่หนึ่งในสามของปริมาณที่พระสงฆ์ควรจะได้รับดังนั้นจะเห็นว่าทั้งโปรตีนก็ดีแคลเซียมก็ดีมันต่ำทั้งคู่เลยนะในขณะที่อาหารที่พระสงฆ์ได้รับการถวายเนี่ยมันก็
ครับ
เอ่อกำหนดไม่ได้อะคือมันไม่ตายตัวใช่ไหมเราก็จะไม่สามารถเหมือนกับว่าเอ่อเปลี่ยนจากว่าเอ่อแหล่งแคลเซียมต่างๆ จะไม่เหมือนคนทั่วไป ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อหาอะไรมารับทานเองใช่ไหมคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับพระสงฆ์ไทยของเราเนี่ยการที่เราจะจะถวายท่านออย่างเช่นถวายเป็นน้ำปานะอย่างเงี้ยค่ะเป็นปานะที่เป็นนมวัวชนิดจืด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนมวัวที่เป็นไขมันต่ำหรือเขาเรียกว่านมพร่องมันเนยก็ได้เนี่ยนะคะเพราะว่านมเนี่ยหนึ่งแก้วอะค่ะจะให้โปรตีน แปด กรัม แล้วก็ให้แคลเซียมตั้ง
อืม
สองร้อยสามสิบ มิลลิกรัม ซึ่งก็จะทำให้ท่านเนี่ยเอ่อเรียกว่าสิ่งที่ขาดขาดหายไปนั้นเนี่ยเติมเข้ามาได้ แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยเกิดสุขภาพดีขึ้นได้ ถ้าเป็นการถวายอาหารในการบิณฑบาตตอนเช้าใช่ไหมคะ แล้วท่านก็เดินบิณฑบาตอย่างเงี้ยนมพาสเจอร์ไรส์เนี่ยมันจะต้องใส่ตู้เย็นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราจะเลือกที่จะถวายนมให้กับพระสงฆ์นะคะ เราน่าจะถวายนมที่เป็นนม ยู เอช ที
อืม
นะคะ ตรงนั้นนะคะมันก็จะช่วยที่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องนมเสียนมบูดอะไรต่างๆสามารถเก็บได้นานค่ะ
อ่าเพราะว่าเก็บได้นาน อีกหนึ่งคำถาม อันนี้เป็นคำถามท็อปฮิตเหมือนกันครับอาจารย์ครับ ก็คือว่านมเนี่ยต้องกินเฉพาะตอนที่ยังอยู่ในวัยเด็กเจริญเติบโตเท่านั้น หรือว่าผู้ใหญ่ก็กินนมได้อาจารย์
ถ้าเราดูทีวีใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่าอ๋อเวลาโฆษณานมปั๊บเป็นไงฮะ กลุ่มเป้าหมายคือใครฮะ
เด็ก
เด็กค่ะ เราก็จะเห็นแต่เด็ก แล้วบางทีผู้ใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า โอ๊ยนมอ่ะมันของเด็กนะผู้ใหญ่ไม่ต้องไม่ต้องดื่มแล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยอาจารย์บอกเลยโภชนาการเนี่ยมีเซอร์ไพรส์เสมอนะคะมี
ก็คือผู้ผู้ใหญ่ก็ดื่มได้อย่างเงี้ยอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ คือพอมาถึงยุคนึงอย่างเช่นเนี่ยคนที่อายุประมาณสักห้าสิบอัพขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะมีความต้องการในเรื่องของโปรตีน แล้วก็แคลเซียมกับพวกฟอสฟอรัสอะไรต่างๆ ที่จะมาเสริมเรื่องของคุณภาพของกระดูกแล้ว
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออายุเริ่มมากขึ้นเป็นวัยกลางคน จนถึงวัยสูงอายุเลยเนี่ยค่ะ กลับจะมีความต้องการเนี่ยทั้งโปรตีนแล้วก็แคลเซียมสูงขึ้น อายุเยอะก็ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าจะไม่ดื่มนมแล้วนะ ควรจะดื่มนม
แต่ว่าต้องต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ
วันละแก้ว ใช่ค่ะ วันละหนึ่งแก้วเนาะอืมค่ะ
สุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรไหมครับ ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นของคุณค่าน้ำนมเนี่ยครับ
ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงพ่วงเวลาที่โลกเราเนี่ยมีความแปรผันเยอะนะคะผกผันเยอะในโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของโภชนาการเนาะอาหารชนิดไหนที่แบบว่าเออเราควรจะเราควรจะเหมือนกับว่าหันมาบริโภค
ครับ
คือว่าเรียกว่าโฟกัสหรือว่าดูให้ถ่องแท้ว่าเป็นอาหารที่จะรณรงค์ให้บริโภคกันมากๆ เพราะฉะนั้นนมก็เลยเป็นเป้าหมายหนึ่ง แล้วตอนนี้มันมีกระแสในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ในมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ แล้วก็ในวารสารทางการแพทย์ดังๆเนี่ย ตอนนี้มีคนเล่นประเด็นเรื่องว่า นมวัวเนี่ยมันเป็นอาหารสุขภาพจริงๆหรือเปล่าคิดดูสิคะว่าเราทุกคนเนี่ยก็มีความรู้สึกถึงว่าอ๋อค่าน้ำนมเนาะเรามีความรู้สึกว่านมเป็นของมีมีประโยชน์คิดดูกรมอนามัยเอ่ยนะคะ
อืมสนับสนุนให้กิน
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตรของเราเนี่ยโอ้โหรณรงค์กันอย่างมากมายบอกโอ้โหประเทศไทยเนี่ยเราดื่มนมกันแค่วันละเชื่อไหมคะสามช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะกระจิ๋วนึงเองค่ะ
ก็คือ น้อยมากนะอาจารย์
น้อยมากค่ะเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยบริโภคนมน้อยจริงๆทำให้ต้องมีผู้นักวิชาการหรือว่าผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาต้องออกมารณรงค์ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เขาบริโภคนมเยอะอะเยอะจริงๆหลักเป็นแบบลิตรลิตรกว่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิชาการของเขาเนี่ยเริ่มกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งถามว่ากังวลอะไรก็คือกังวลในเรื่องของมะเร็งโอ้โหซึ่งถ้าพูดคำว่ามะเร็งนี่ทุกคนแบบว่าเนาะกลัวไหมเนาะเป็นกลัวนะเออเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีบทความทางวิชาการเนี่ยที่พูดถึง
ครับ อืม กลัวอืม <chuckles>
นมการดื่มนมวัวเยอะๆแล้วก็ทำให้มีความสัมพันธ์กับมะเร็งต่อมลูกหมากแหมผู้ชายฟังแล้วเป็นไงฮะ
โอ้โฮสะดุ้งเลยทีเดียว
มีความเสียวมีความเสียวนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วจริงไหมอาจารย์สรุป
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์ในฐานะของนักวิชาการเนาะอาจารย์ต้องเคลียร์ประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะดื่มนมน้อยอะเพราะฉะนั้นวันนี้เรารณรงค์กันเนี่ยเราแค่รณรงค์ให้เราดื่มนมวันละหนึ่งแก้วนะคะเราก็ถือว่าเป็นตามเป้าหมายของเราแล้วนะคะขออนุญาตว่าฝากไว้นะคะในที่นี้ว่าที่จริงเนี่ยประเด็นที่เรารณรงค์เนี่ยไม่ได้มากเกินถือว่าพอดีเรารณรงค์ที่นมวันละหนึ่งแก้วนะคะอันนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นกระแสที่ได้พูดกันนั้นเนี่ยเป็นเป็นกระแสของการดื่มนมที่แบบเยอะๆเลยอะซึ่งมันไม่ใช่ประเด็นของ
อืม อืม
คนไทยหรือว่าคนในแถบเอเชียค่ะงั้นเรายัง
คนไทยก็ยังบริโภคได้
ควรจะใช่ควรจะบริโภคนมกันทุกวันค่ะ
อา แต่ต้องอยู่ในปริมาณที่พอดีกับวัย
ถูกต้องต้องเหมาะสมทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนมหรือว่าจะเป็นอาหารอื่นๆเนี่ยถ้าเราเนาะบริโภคมากเกินไปมีผลเสียต่อสุขภาพค่ะ
อ้อ ใช่ นั่งคุยกันมานานครับอาจารย์ก็ครบทุกข้อสงสัยกระจ่างหมดเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไปช้อปปิ้งกับปิ้นนิดนึง เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์นมด้วยนะครับเดี๋ยวจะซื้อไปกินที่บ้านด้วยอาจารย์ไปดื่มที่บ้านแล้วก็ถวายพระสงฆ์ด้วยนะครับ
อืม
เดี๋ยวอาจารย์ช่วยปิ้นเลือกนิดนึงนะครับ ว่านมแบบไหนที่ถูกสุขลักษณะนะครับ
ดีเลยค่ะ
นี่อาจารย์ครับเรามาอยู่ที่ร้านแล้ว
อืม
อ่าเดี๋ยวไปเดินดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ
ดีค่ะดีค่ะอืม เป็นไงบ้างคะเออโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อื ม นี้ดีกว่าไหมอาจารย์ซื้อไปถวายพระสงฆ์
อ๋อถวายพระเหรอคะ
ใช่จ้ะ
ถ้าถวายพระนะคะปริ้นเนื่องจากเราไม่มีตู้เย็นเนาะกลับกลับไปไกลเนี่ยเราซื้อแบบนี้มันจะอาจจะเกิดการนะบูดเสียได้อาจารย์แนะนำว่าอ่าพวกนี้มันต้องแช่ตู้เย็นอันนี้เป็นนมพาสเจอร์ไรส์
ครับ อ๋อ อ๋อซึ่งอาจารย์บอกว่าต้องแช่ตู้เย็นไว้ตลอ่ด
นะคะ ใช ค่ะเพื่อเพื่อรักษาคุณภาพน้ำนมเพราะฉะนั้นแน่เราไปดูไปมองหานม
อ่า
ยู เอช ที กันเถอะ
ได้ครับ
นะคะเดี๋ยวดูซิเขาไว้ที่ไหนนะคะดูซิ อ่า อ่านี่ไงนี่ไง
อ้อ
นี่ค่ะโอ้โหเห็นไหมคะเนี่ย
มีหลายขนาดเลยอาจารย์ครับ
โอ้นี่อันนี้เป็นนมโคแท้ๆนะคะอันนี้เป็นนมหวานเนาะที่เราคุยกันแต่อาจารย์ว่าที่น่าสนใจคือเขามีขนาดเล็กอะ
อืม ครับ ใช่ๆ อา ซึ่งเหมาะกับการคนที่แพ้นมวัว
ใช่คนที่แบบว่าหรือว่าคนที่แบบว่าเนาะดื่มครั้งละเยอะๆไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็พกพาไปอ่าอย่างเงี้ยดีมากๆเลยค่ะแล้วที่ปิ้นอยากจะถวายพระนี่นี่นี่อันนี้
อา อา ค่อย ๆหับอืม อันนี้คืออะไรอาจารย์และ
นมแลคโตสฟรีค่ะ
อา ที่อาจารย์พูดถึง
ใช่ใช่อันเนี้ยค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นนมที่สำหรับคนที่ขาดเอนไซม์หรือน้ำย่อย
อ
น้ำตาลแลคโตืสตัวนี้รับรองว่ารับทานแล้วเนี่ยคนที่มีปัญหาเดิมๆอย่างนั้นเนี่ยท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียปั๊บ
ม หมด
สบายเลยค่ะหมดปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เหมาะมากเลยที่จะนำไปถวายพระสงฆ์
อา อ๋อ
เนี่ยค่ะนี่นี่เลยค่ะสักกี่อันดีละคะ
อาใส่ไว้เลยอาจารย์จ๋า สัก สองสาม อันอาจารย์ครับอืม
ดีเลยค่ะ นี่เลยค่ะใช้เป็นแบบ
Lactose free เลยนะครับ
แลคโตสฟรีค่ะ นะคะแหมเราก็ enjoy เลยนะคะอ่าตรงนี้ค่ะ
เดินไปเรื่อย ๆอาจารย์
สงฆ์ไทยอาพาธเพราะอะไรโภชนาการใช่ไหมหรือเป็นเพราะเวรกรรมหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจ พระสงฆ์อาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยถ้าอยากจะแก้ที่ต้นเหตุเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาต